ท่ามกลางปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่ติดขัดอยู่ทั่วโลกนะครับ บริษัท วอลโว่ นะครับซึ่งเป็นบริษัทยนตรกรรมยักษ์ใหญ่จากสวีเดน ก็เปิดเผยว่าแม้ว่าความต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากบริษัทนั้นยังคงแข็งแกร่ง แต่ว่ายอดขายก็ลดลงถึงร้อยละ ยี่สิบจุดสอง นะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมา สาเหตุก็มาจากแรงกดดันจากภาวะขาดแคลนชิ้นส่วนจากทั่วโลกครับ วอลโว่ Car Group ผู้ผลิตรถยนต์จากสวีเดนได้เปิดเผยว่ายอดขายทั่วโลกลดลงร้อยละ ยี่สิบจุดสอง เหลือ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คัน ในเดือนมกราคม โดยยอดขายในยุโรปลดลงถึงร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปด ในขณะที่ยอดขายในสหรัฐอเมริกาลดลงร้อยละ สิบสองจุดแปด ท่ามกลางแรงกดดันจากการขาดแคลนส่วนประกอบทั่วโลก และแม้ว่าความต้องการผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นยังคงแข็งแกร่ง วอลโว่ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากข้อจำกัดทางด้าน supply chain และปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งเคยออกมาเตือนเมื่อปีที่แล้วว่าปัญหาขาดแคลนชิปเซมิคอนดักเตอร์นี้จะดำเนินต่อไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยวอลโว่ยังระบุในแถลงการว่าขณะที่การผลิตค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ยอดส่งมอบสำหรับลูกค้ารายย่อยกลับต้องหยุดชะงักลง เนื่องจากมีรถยนต์ที่อยู่ระหว่างการขนส่งเพิ่มมากขึ้น และแม้ว่าสถานการณ์ทางด้านห่วงโซ่อุปทานจะค่อยๆคลี่คลาย แต่ปัญหาขาดแคลนส่วนประกอบยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่จำกัดการเติบโตยอดขายของ วอลโว่ และอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผม ป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆ ก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง สิบหก ครับ